ตำนานอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ณ ดินแดนทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบุรีรัมย์ มีอำเภอหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ ทั้งในเชิงพื้นที่และจิตวิญญาณ ชื่อที่ก้องกังวานถึงชัยชนะและความรุ่งเรือง ประโคนชัย ทว่าเบื้องหลังชื่ออันทรงเกียรตินี้ กลับซ่อนเรื่องราวของชื่อดั้งเดิมอันเก่าแก่และลึกลับนามว่าตะลุง เรื่องราวของดินแดนแห่งนี้ยังรากลึกไปไกลเกินกว่าจะจินตนาการ ย้อนกลับไปในยุคอาณาจักรโบราณ ที่นี่เคยเป็นหมู่บ้านเขมรป่าดงเล็กๆ ภายใต้อาณัติแห่งอาณาจักรโคตรบูรณ์ ซึ่งมีอาณาเขตครอบคลุมทั่วทั้งภาคอีสาน โดยมีเมืองโคราคบุรี เป็นศูนย์กลางอำนาจทางตอนล่าง และหัวใจของดินแดนแห่งนี้คือ ชุมชนโบราณที่มีชีวิตชีวามาตั้งแต่สมัยทวารวดี นามว่าบ้านเมืองตะลุงเก่า บ้านเมืองตะลุงเก่าแห่งนี้ คือจุดเริ่มต้นของอารยธรรมอย่างแท้จริง เป็นชุมชนประวัติศาสตร์ที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบเป็นลักษณะวงรี โดดเด่นด้วยเนินดินหลังเต่าสูงประมาณ สาม เมตร ตั้งอยู่กลางชุมชน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับประกอบพิธีศพครั้งที่สอง โดยจะนำอัฐิธาตุของผู้ล่วงลับมาบรรจุในหม้อดินเผา ซึ่งเป็นวัฒนธรรมความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย แบบเดียวกันที่พบในชุมชนทุ่งกุลาร้องไห้ นอกจากนี้ยังได้มีการค้นพบแท่งเสมาหินทราย และเครื่องปั้นดินเผาเนื้อบางอันเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมทวารวดี บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองทางศาสนา และศิลปะในยุคนั้นด้วย จนกระทั่งปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คลื่นแห่งอำนาจได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง เมื่อกองทัพขอมอันเกรียงไกรได้เข้าตีอาณาจักรโคตรบูรณ์ตอนใต้ และผนวกรวมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรกัมพูปุระอันรุ่งเรือง ขอมได้แบ่งการปกครองออกเป็นห้าแคว้นสำคัญ และหนึ่งในนั้นคือแคว้นตะลุง นี่คือจุดกำเนิดอย่างเป็นทางการของเมืองตะลุง ชุมชนเล็กๆ ได้ถูกยกฐานะขึ้นเป็นเมืองที่มีบทบาทสำคัญทางประวัติศาสตร์นับแต่นั้นเป็นต้นมา และสันนิษฐานกันว่า เมืองตะลุงเก่าแห่งนี้ได้กลายเป็นที่ตั้งของฐานทัพทหารขอม โดยมีชื่อเรียกในภาษาเขมรว่า ปันเตีย ซึ่งแปลว่าค่ายหรือป้อมปราการ กาลเวลาได้พัดผ่านไปหลายร้อยปี เรื่องราวของตะลุงเงียบหายไปพร้อมกับความรุ่งโรจน์ของอาณาจักรกัมพุปุระ จนกระทั่งได้ปรากฏชื่อขึ้นอีกครั้งในหน้าประวัติศาสตร์ช่วงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมืองตะลุงได้กลายเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญภายใต้การปกครองของเมืองนครราชสีมา โดยมีพระยายมราชพวงสัง เป็นข้าหลวงใหญ่ผู้ปกครองดูแล ในฐานะหัวเมืองจัตวา เมืองตะลุงมีหน้าที่คอยสอดส่องดูแลความสงบเรียบร้อยของชายแดนเขมรป่าดง แต่แล้วกงล้อแห่งประวัติศาสตร์ก็ได้หมุนไป เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสวรรคต และพระเพทราชาได้ขึ้นครองราชย์ พระยายมราชผู้ภักดี ไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่อกษัตริย์องค์ใหม่ กองทัพจากกรุงศรีอยุธยา จึงเคลื่อนทัพขึ้นมาปราบปราม กวาดต้อนผู้คนและสรรพาวุธกลับสู่เมืองหลวง ทำให้เมืองหน้าด่านอย่างตะลุงต้องซบเซาลง ชะตากรรมของเมืองตะลุงยังคงผกผันไปตามคลื่นแห่งอำนาจ เมื่อกรุงศรีอยุธยาต้องเสียกรุงให้กับพม่า ในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ หัวเมืองต่างๆ ถึงตั้งตนเป็นใหญ่ เมืองตะลุงในครั้งนั้น ได้เข้าร่วมกับก๊กของกรมหมื่นเทพพิพิธ หรือเจ้าพิมาย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยสิบเก้า เมื่อเจ้าเมืองนางรองคบคิดกับเจ้าโอ และเจ้าอินแห่งจำปาสัก เพื่อก่อการกบฏ พระเจ้ากรุงธนบุรี จึงโปรดให้สมเด็จพระเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก หรือรัชกาลที่หนึ่งยกทัพมาปราบปรามจนสงบราบคาบ และหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ พระองค์ได้ทรงเกลี้ยกล่อมหัวเมืองเขมรป่าดง ทั้งเมืองตะลุง สุรินทร์ สังขะ และขุขันธ์ให้กลับมาสวามิภักดิ์ต่อกรุงธนบุรีอีกครั้ง แต่ตำนานที่หยั่งรากลึกในหัวใจผู้คน และอาจเป็นที่มาของชื่อตะลุงนั้น เกิดขึ้นในยุคแห่งการสร้างชาติเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว ภายหลังจากกลับมาปราบกบฏเงี้ยวที่เมืองแพร่ กลุ่มของคุณตาขาวพวงประโคน หลานชายเจ้าเมืองนางรอง ได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญให้นำผู้คนมาตั้งถิ่นฐานยังเมืองตะลุงเก่าแห่งนี้ เพื่อดูแลเลี้ยงช้างศึกและม้าศึกให้กับทางราชการสงคราม โดยพื้นที่เป็นตัวอำเภอประโคนชัยในปัจจุบันนั้น คือทุ่งหญ้าสำหรับเลี้ยงม้าศึกนั่นเอง และเชื่อกันว่าเมื่อครั้งที่รัชกาลที่หนึ่งทรงยกทัพผ่านมา พระองค์ได้ทรงนำช้างศึกคู่พระบารมีมาผูกไว้กับเสาตะลุง หรือเสาหินขนาดใหญ่สำหรับผูกช้าง ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ณบริเวณใจกลางอำเภอประโคนชัยในปัจจุบัน เสาตะลุงต้นนั้นจึงไม่ได้เป็นเสาหินธรรมดา แต่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจ ชัยชนะ และเป็นรากเหง้าแห่งชื่อเมืองอันเก่าแก่นั่นเอง ชื่อของเมืองแห่งนี้ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปมาตามบริบทของยุคสมัย สะท้อนถึงสถานการณ์บ้านเมืองได้อย่างน่าทึ่ง จุดเปลี่ยนครั้งแรกเกิดขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ในรัชสมัยของสมเด็จพระปิยมหาราช ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สยามกำลังเผชิญหน้ากับยุคแห่งการล่าอาณานิคม เพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นและปลุกจิตสำนึกของความเป็นชาติไทยให้เข้มแข็งขึ้น ชื่อตะลุงซึ่งเป็นภาษาเขมรจึงถูกเปลี่ยนเป็นพระโคนชัย อันมีความหมายถึงเสาแห่งชัยชนะ เพื่อสะท้อนถึงเกียรติภูมิของชาติ ต่อมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ เมื่อสมเด็จพระกรมพญาดำรงราชานุภาพได้เสด็จมายังเขาพนมรุ้ง และด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลที่ทรงมีพระดำริจะอนุรักษ์ชื่อดั้งเดิมอันเป็นประวัติศาสตร์ไว้ ชื่อจึงถูกเปลี่ยนกลับไปเป็นอำเภอตะลุงอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วชะตากรรมของชื่อนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปอีกครา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล หรือรัชกาลที่ แปด โดยมีจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี ท่ามกลางไฟสงครามโลกครั้งที่สองที่กำลังคุกรุ่เพื่อปลุกกระแสชาตินิยมให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ชื่อจึงถูกเปลี่ยนกลับมาเป็นอำเภอประโคนชัย และได้ใช้ชื่ออันทรงเกียรตินี้สืบมาจนถึงปัจจุบัน
ด้วยเหตุนี้เองคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่จึงยังคงเรียกขานอำเภอประโคนชัยว่าตะลุง
และเรียกชุมชนเก่าแก่ดั้งเดิมว่าปันเตียเป็นการบอกเล่าประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตผ่านลมหายใจของผู้คน ในอดีตนั้นบ้านเมืองตะลุงเก่า เคยเป็นศูนย์กลางชุมชนและเป็นจุดพักของผู้คนที่เดินทางสัญจรไปมา มีเส้นทางเกวียนโบราณเชื่อมต่อไปยังปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำทางทิศใต้ ปราสาทพิมาย ปราสาทพนมวันทางทิศตะวันตก และเมืองสุรินทร์อุบลทางทิศตะวันออก แต่เมื่อทางราชการได้ตั้งที่ว่าการอำเภอประโคนชัยขึ้น ในบริเวณปัจจุบัน
และมีการตัดถนนสายยุทธศาสตร์หมายเลข ยี่สิบสี่ ผ่านเข้ามาทำให้ชุมชนบ้านเมืองตะลุงเก่า ถูกลดบทบาทลง เหลือไว้เพียงตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา ถึงความรุ่งเรืองในอดีต ปัจจุบันประโคนชัยไม่ได้เป็นเพียงเมืองแห่งตำนาน แต่เป็นอำเภอที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุด และมีประชากรมากเป็นอันดับสองของจังหวัด และยังเป็นหนึ่งในสี่อำเภอหลักที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ รองจากอำเภอเมือง ด้วยที่ตั้งทางทิศ
ตะวันออกเฉียงใต้
ซึ่งเชื่อมต่อกับหลายอำเภอสำคัญและจังหวัดสุรินทร์และมีถนนสายยุทธศาสตร์หมายเลข ยี่สิบสี่ ตัดเข้ามาทำให้ประโคนชัยเป็นศูนย์กลางทั้งทางด้านเศรษฐกิจการคมนาคม และการปกครอง โดยแบ่งการปกครองออกเป็น สิบหก ตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หมู่บ้าน มีประชากรรวมกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเก้า คน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จิตวิญญาณของประโคนชัย ถูกกลั่นกรองและถ่ายทอดออกมาผ่านคำขวัญประจำอำเภอว่า วัฒนธรรมเลิศล้ำ เมืองต่ำปราสาทหิน ถิ่นข้าวมะลิหอม ปลาจ่อมรสดี ร้อยพันปักสี คนมีน้ำใจงาม คำขวัญนนี้ไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำที่คล้องจอง แต่คือบทสรุปตัวตนของดินแดนแห่งนี้ วัฒนธรรมเลิศล้ำ คือความภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรม ที่มีชีวิตชีวาและยิ่งใหญ่ หนึ่งในนั้นคือประเพณีแห่เทียนพรรษาประโคนชัย ที่งดงามตระการตาจนถูกยกให้ยิ่งใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศ เมื่อถึงเทศกาลเข้าพรรษา ท้องถนนของประโคนชัย จะกลับกลายเป็นเวทีแห่งศรัทธา และศิลปะขบวนต้นเทียนพรรษาที่ผ่านการแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง บอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติและวรรณคดีอย่างมีชีวิตชีวา ถูกแห่แหนไปทั่วเมือง ท่ามกลางเสียงดนตรีอีสานที่สนุกสนาน และรอยยิ้มของชาวบ้านที่มาร่วมงาน แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความสามัคคี และความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาที่ยังรากลึกอย่างมาก นอกจากนี้ประโคนชัยยังมีเมืองโบราณแสลงโทน ชุมชนโบราณรูปวงลี ที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบถึง สาม ชั้น เป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อแสลงโทน หรือกระท่อมเนียตา ศูนย์รวมใจของชาวด้าน ที่ซึ่งประเพณีแห่ตาปู่แสลงโทน อันศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกสืบทอดกันมานานนับร้อยปี เพื่อขอพรให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เมืองต่ำปราสาทหิน คือมรดกทางอารยธรรมขอมโบราณที่ยิ่งใหญ่และหลากหลาย ไม่ได้มีเพียงปราสาทหินเมืองต่ำ ศาสนสถานฮินดูอันงดงาม ด้วยกลุ่มปราสาทอิฐและบารายหรือสระน้ำทั้งสี่ทิศที่มีพญานาคห้าเศียรทอดตัวยาวอย่างสง่างามท่มนั้น แต่ยังรวมถึงเทวสถาน บนยอดเขาไตรบัตรอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งประกอบด้วยปราสาทเขาไตรบัตรหนึ่งที่เลื่องชื่อในด้านภูมิปัญญาชลประทานอันน่าทึ่งมาก ด้วยการดัดแปลงป่ากร่อนภูเขาไฟที่เหมาะดับแล้ว ให้กลายเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ เพื่อส่งน้ำลงไปหล่อเลี้ยงบารายของปราสาทเมืองต่ำเบื้องล่าง และปราสาทเขาไตรบัตรสองที่เคยเป็นที่ประดิษฐานของประติมากรรมพุทธศิลป์ประโคนชัย อันล้ำค่าและงดงามเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งน่าเศร้าใจที่สมบัติของชาติชิ้นนี้ ได้ถูกขโมยไปอยู่ต่างแดนจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีปราสาทบ้านบุโบราณสถานขอมอีกแห่งหนึ่ง ที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลามานับพันปี ทั้งหมดนี้คือมรดกที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองในอดีต ถิ่นข้าวมะลิหอม คือความอุดมสมบูรณ์ของผืนดิน ที่ให้กำเนิดข้าวหอมมะลิคุณภาพดีเลิศ เป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญของจังหวัด ปลาจ่อมรสดี คือภูมิปัญญาการถนอมอาหารอันเป็นเอกลักษณ์ ที่สร้างสรรค์เมนูพื้นบ้านรสเลิศจนเป็นที่เลื่องชื่อ ร้อยพันปักษี คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ณ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำสนามบิน อดีตสนามบินเก่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่บัดนี้ได้กลายเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับนานาชาติ แหล่งพักพิงของนกน้ำนานาชนิดนับร้อยนับพัน โดยเฉพาะนกหายากอย่างนกไอ้งั่ว และห่านเทาปากสีชมพู แต่ที่สำคัญและน่าภาคภูมิใจยิ่งกว่านั้นก็คือ การที่ผืนดินประโคนชัยแห่งนี้ได้กลายเป็นบ้านหลังสุดท้ายและแห่งเดียวในประเทศไทยของนกกระเรียนพันธุ์ไทย สัตว์ปีกที่บินได้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยความสูงตระหง่านท่วมหัวคน สัตว์สง่างามชนิดนี้ เคยได้ชื่อว่าสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติของไทยแล้วนานกว่า ห้าสิบ ปี แต่ด้วยความพยายามอย่างไม่ย่อท้อของโครงการเพาะเลี้ยงและปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ นกกระเรียนพันธุ์ไทยจึงได้กลับมาโบยบินอีกครั้ง และได้เลือกพื้นที่ชุ่มน้ำอันอุดมสมบูรณ์ของบุรีรัมย์เป็นบ้าน ที่น่าอัศจรรย์ใจก็คือ พวกเขาไม่ได้อาศัยอยู่เพียงในเขตห้ามล่าเท่านั้น แต่ยังปรากฏภาพถ่ายอันเป็นหลักฐานมากมาย ที่แสดงให้เห็นถึงการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับวิถีของชุมชนชาวประโคนชัย ได้อย่างน่าทึ่ง กลายเป็นภาพสะท้อนแห่งความสำเร็จในการอนุรักษ์ และเป็นความภาคภูมิใจที่จับต้องได้ของชาวบุรีรัมย์อย่างแท้จริง คนมีน้ำใจงาม คือหัวใจและจิตวิญญาณของชาวประโคนชัยทุกคน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอำเภอประโคนชัย ดินแดนที่ทุกย่างก้าวคือประวัติศาสตร์ ทุกอณูของผืนดินคือตำนาน และทุกรอยยิ้มคือมิตรภาพ หากหัวใจของคุณปรารถนาจะสัมผัสความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมโบราณ ชื่นชมความงดงามของธรรมชาติ และดื่มด่ำกับวัฒนธรรมที่มีชีวิต อย่ารอช้ามาเยือนอำเภอประโคนชัย แล้วคุณจะเข้าใจว่าเหตุใดดินแดนแห่งเสาแห่งชัยชนะนี้ จึงยิ่งใหญ่และน่าภาคภูมิใจสำหรับวันนี้บุรีรัมย์มหานครต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เออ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 